สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเรามีวัตถุมงคลนะครับ เป็นนะฮะพระผงนะครับ พระผงพระหุลามานครับ วันนี้ได้มาแบ่งปันพี่ๆนะครับนะเจ็ดรายการเจ็ดองค์ไม่ใช่นะครับ ชอบถูกใจรายการไหน ทักกันเข้ามาได้นะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรน้องได้เลย วันนี้มีมาเจ็ดรายการนะครับ แล้วก็น่าจะอีกวันสองวันจะมาอีกเจ็ดรายการ แต่พี่ๆท่านใดนะรับกี่องค์แจ้งกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวนี้ครับเรามานำเสนอกันก่อนเจ็ดรายการพี่นะครับ พอดีผมได้มาสิบสี่แหละแต่เขาส่งมาไม่ครบนะครับ เพิ่งแจ้งเข้าไปนะครับ พระเพิ่งมาถึงนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันพี่นะ ชอบถูกใจรายการไหนนะครับนะนี่ครับ ปิดกันเข้ามาได้นะครับ พระหุลามาพี่ดูตานะกล่องแดงนะครับ ใครๆก็นะ น่าจะเห็นกันนะครับ เริ่มจากรายการแรกพี่ โอ้โหดูฮะนะ นี่คือมวลสารจากวิธีเสกเลยนะพี่นะ นี่ฮะ พระหุลามานนะ เลขโค้ดนัมเบอร์องค์นี้นะครับ หมายเลขนะฮะ โอ้ยแช่น้ำมนต์เหรอ แช่น้ำมนต์นะครับ เลขเจ็ดสามเก้าครับ นี่ครับ องค์ละสามร้อยนะพี่นะ นะฮะ องค์ละสามร้อยบาทนะครับ นะ เจ็ดสามเก้าครับพี่ นะฮะ คู่ละสี่ร้อยห้าสิบนะพี่นะ เฮ้ยไม่ใช่พี่ องค์ละสามร้อยบาท คู่ละห้าร้อยห้าสิบนะพี่ นะครับ นะครับ คู่ละห้าร้อยห้าสิบนะพี่ นี่ฮะ องค์ละสามร้อยบาทนะพี่นะ เลขโค้ดเบอร์เจ็ดสามเก้า นะครับ นี่ฮะ สวยๆเลยนะครับนะ นี่องค์ที่หนึ่งนะครับ สวยพี่นะครับ นะ วันนี้ให้คู่ละห้าร้อยพอนะครับ ให้คู่ละห้าร้อยพิเศษให้นะครับ แต่รับสององค์นะพี่นะ แต่รับองค์เดียวนะครับ นะ องค์ละสามร้อยนะพี่นะ นี่พิเศษจะให้เลยนะพี่นะ พิเศษให้เลยนะครับ อี พี เย็นนี้นะครับ พิเศษให้นะฮะ พี่ๆนะครับ ได้บูชากันนะครับนะ คมกริบเลยพี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สองครับ เลขโค้ดเบอร์เจ็ดห้าห้าครับ อ๋อ ผมแช่น้ำมนต์นะพี่นะ รายการที่ถึงว่านะฮะ ผมก็ว่าอยู่นะครับ เลขโค้ดเบอร์เจ็ดห้าห้านะครับ องค์ที่สองนะครับ สวยงามมากนะครับ คมๆเลยนะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับ รายการที่สามครับ นะครับ รายการที่สามฮะ เลขโค้ดเบอร์เจ็ดสองสามครับ รายการที่สามเลขโค้ดนัมเบอร์เจ็ดสองสามครับ นี่ฮะ รายการที่สามนะครับ นี่ฮะ แช่น้ำมนต์นะครับ เจ็ดสองสามนะครับ รายการที่สาม นี่ฮะ คมมาก คมมากพี่นะครับ คมๆเลยนะครับ รายการที่สามต่อมาครับพี่ชายนี่ครับ รายการถัดมาเป็นรายการที่สี่ นี่มวลสารยังมีอยู่ในกล่องเลยนะพี่นะ รายการที่สี่เลขโค้ดเบอร์หกศูนย์สี่ฮะ รายการที่สี่เลขโค้ดเบอร์หกศูนย์สี่นะครับ รายการที่สี่นะครับ หกศูนย์สี่นะครับ นี่ฮะ รายการที่สี่นะครับ หกศูนย์สี่ นี่ฮะ นี่ฮะรายการที่สี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดมาเป็นรายการที่ห้า นี่ฮะรายการที่ห้าเลขค้นเบอร์เก้าหกสี่ฮะ รายการที่ห้าเลขค้นเบอร์เก้าหกสี่นะครับรายการที่ห้า นะครับเก้าหกสี่นะครับรายการที่ห้า นี่ฮะสวยๆเลยนะครับนะ นะ รายการที่ห้า ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดมาเป็นรายการที่หก รายการที่หกเลขค้นเบอร์ห้าสองศูนย์นะครับ รายการที่หกเลขค้นเบอร์ห้าสองศูนย์นะครับรายการที่หกนะฮะ นี่ครับ นี่ครับรายการที่หกคมๆเลยนะครับสำหรับรายการที่หก นี่ฮะ สวยๆนะครับนะ ต่อมารายการที่เจ็ดนะครับรายการสุดท้ายนะครับรายการที่เจ็ดรายการสุดท้าย นี่ฮะรายการที่เจ็ดเลขค้นเบอร์แปดเก้าห้า รายการที่เจ็ดเลขค้นเบอร์หมายเลขแปดเก้าห้าครับรายการที่เจ็ดนะครับ สวยงามนะฮะ แปดเก้าห้านะครับรายการที่เจ็ดนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะรายการที่เจ็ดนะครับเลขโค้ดเบอร์แปดเก้าห้าครับ สวยๆเลยนะครับนะ นี่ฮะ นะครับนี่ฮะสำหรับวันนี้ครับมีแบ่งปันให้พี่นะครับ เจ็ดรายการนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับส่วนถ้ามีหมดชุดนี้น่าจะมีมีเจ็ดองค์นะครับหรือใครจะรับ หรือใครจะจองไว้ก่อนแจ้งได้นะพี่นะเพราะเขาส่งขาดให้ผมผมได้มาที่สี่องค์นะฮะเขาส่งขาดให้ผมใครจะจองนะครับเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้เลยนะอีกชุดหนึ่งนะครับนะชอบถูกใจที่นะรายการไหนทักมาได้เลยนะครับนะตอนนี้นะครับได้มาแบ่งปันให้พี่นะครับกับนะฮะพระผงแช่น้ำมนต์พี่นะครับตอนนี้กลับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ